วันนี้คุณกิติภพจะมาเล่าให้เราฟังว่าในขั้นตอนการทำ migrate ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง และมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เรา ได้ประสบการณ์มา และคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังหลายๆคนในตอนนี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมกิติภพนะครับหรือเรียกว่าแทรกเตอร์ก็ได้นะครับผมวันนี้เนี่ยอย่างที่พี่ฟูเกริ่นไปแล้วนะครับผมก็จะได้มีข้อมูลบางส่วนหรือว่าไอเดียประสบการณ์อะไรบางอย่างนะครับมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะสามารถทำ migration นะครับขึ้นไปได้นะครับ สำเร็จตามแผนที่ตั้งเอาไว้นะครับทั้งในแง่มุมเรื่องของงบประมาณนะครับเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือในเชิงเรื่องของเทคนิคนะครับว่าทุกรายละเอียดเนี่ยสามารถทำอยู่บนคลาวด์ได้อย่าง สำเร็จนะครับแล้วก็สามารถรันอยู่บนนั้นได้อย่างปกติสุขนะครับเราจะต้องมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรบางอย่างที่จะมาช่วยให้เราสร้างความมั่นใจนะครับหรือสร้าง plan ตั้งแต่เริ่มต้นว่า ถ้าวันนี้สิ่งที่เราจะทำขึ้นคลาวด์เป็นแบบนี้เราสามารถทำขึ้นได้อย่างไรนะครับอาจจะต้อง optimize system อะไรบางอย่างตรงไหนหรือไม่นะครับเพื่อให้เอาไปใช้บนคลาวด์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมในขั้นตอนหรือกระบวนการที่เราทำ migration เนี่ยก่อนหน้านั้นสิ่งที่ผมบอกว่าเราจะมั่นใจได้ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยเป็นไปตามแผนทุกอย่างนะครับเราจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า assessment นะครับ assessment เนี่ยเป็นไอเดียหรือกระบวนการที่เราเข้าไปดูว่า ถ้าสิ่งนี้คือกลุ่มหรือ target ที่เรากำลังจะทำขึ้นคลาวด์นะครับเช่นเป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นแอปพลิเคชันเป็น database นะครับวันนี้สิ่งที่เขาเป็นอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปอยู่ในคลาวด์เนี่ย หรือไม่นะครับแล้วถ้ายังไม่พร้อมโดยสมบูรณ์แบบ 100% เราจะต้องปรับต้องเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรให้เขาสามารถไปรันนะครับอยู่บนคลาวด์ได้อย่าง smooth นะครับก็คือไม่ติดขัดแล้วก็สามารถใช้ฟีเจอร์ร่วมกับคลาวด์อื่นๆได้นะครับ
ครับ ผมก็จะว่าเวลาทำ assess นะฮะ assess คือเราอาจจะนั่งดูก็ได้นะฮะเรา ก็จินตนาการเอา ว่าแอปพลิเคชันเราหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เรามันจะขึ้นคลาวด์ได้ถูกไหมฮะอันนั้นคือการ estimate คร่าวๆ แต่ว่าที่คุณ กิติภพกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือมันจะมีเครื่องมือ ใช่ไหมมีเครื่องมือเข้ามาดูให้รายละเอียดมากขึ้นว่า
ใช่ครับ
วิธีการหรือหนทางที่จะใช้คลาวด์เนี่ยวิธีการแบบไหน เพราะบนคลาวด์ มี service ที่มันหลากหลายมาก อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจให้ว่าวิธีการแบบไหนไปแล้วตอบคำถามขององค์กรมากที่สุด
ใช่ครับผม
นะครับ
ครับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายประเภทมาก
ครับ
นะครับคือส่วนใหญ่เครื่องมือที่เราใช้ในกระบวนการ assessment สำหรับทำ cloud migration นะครับก็จะเป็นพวก เครื่องมือที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับเราดูว่าวันนี้เรามีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างใน data center เราเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นเขามีการใช้งานพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากอันนี้คือสมมติว่าถ้าผมไม่เก็บข้อมูลเลยนะ
นะครับ
ผมมีเครื่องอยู่ประมาณสัก50เครื่องงั้นวิธีการที่เราคิดแบบ super super classic ของเรานะครับ
ครับ
เราก็จะเอาขนาดของเครื่องที่เคยอยู่ แล้วก็คูณตรงๆ แล้วก็จะขึ้นคลาวด์นะฮะเราก็จะเจอมักเสมอเสมอเสมอว่า โอ้ขึ้นคลาวด์แล้วที่เห็นเคยบอกว่าหลายๆ คนบอกว่ามันจะถูกลง ก็ไม่เห็นจะถูกเลยอ่ะวิธีการที่เราทำ assess อย่างเงี้ยเพื่อว่าเราจะได้เห็นข้อมูลจริงๆ ใช่ไหมว่าเครื่องไหนใช้เครื่องไหนควรจะขึ้น
ใช่ครับผม
เครื่องไหนควรจะเปิด 24 ชั่วโมงเครื่องไหนควรจะเปิดปิดตามเวลา ซึ่งเหล่านี้จะเป็นตัวแปรสำคัญในการใช้คลาวด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับผมไอเดียคืออย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้เรามโนขึ้นมาก่อนว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์เท่านี้แล้วเราก็จะไปแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือคุณก็จะได้ของเดิม
อ่า
เคยจ่ายมันยังไงมันก็อาจจะจ่ายประมาณเดิมการใช้งานเขาเคยดีไม่ดียังไงก็จะเป็นลักษณะเดิม
ครับ
นะครับ assessment น่ะจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเราบอกได้ว่าวันนี้เราสามารถปรับเซิร์ฟเวอร์แบบนี้อย่างไรปรับแอปปรับ database ตัวนี้อย่างไรให้สามารถใช้ประสิทธิภาพของเขาได้อย่างสูงสุดหรือทำให้เรื่องของ sizing อะไรต่างๆเขาเนี่ยเหมาะสมกับการทำงานของเขาเพื่อที่จะไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่แล้วจ่าย cost บานเกินไป
งั้นความสำคัญอยู่ตรงคลาวด์นะครับคลาวด์คือ
ครับผม
ทักษะอันหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้คลาวด์คือทักษะในการที่จัดการบริหาร resource จ่ายเฉพาะที่เราใช้ อันนี้ผมว่าสำคัญที่คุณแทรกเตอร์กำลังจะพูดถึงนะครับ
ใช่ครับผม ครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราเอาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มาใช้นะครับทำประเมินหรือว่าทำ assessment กับแอปพลิเคชัน database หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยเราควรจะได้ข้อมูลอะไรหรือควรจะเห็นอะไรออกมาเป็นไอเดียหรือเป็น plan ที่ช่วยให้เราทำ migration ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
คือมันมี
ครับ
tool ของ Microsoft ด้วย แล้วก็จะมี tool ของ
ใช่ครับผม
third ผมเรียกว่า third party สิ่งที่คุณ Tractor กำลังโชว์อยู่ตอนนี้เนี่ย เป็น tool อันหนึ่งซึ่ง Microsoft ร่วมมือกับทางทีม partner
ใช่ครับผม
อ๋อเพื่อมาให้บริการ
ครับผมคือ Microsoft เนี่ยก็จะมีนะครับทั้งตัว tool หรือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับไปซื้อไปหามาเอาเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาของ Microsoft Azure
ครับ
นะครับหรือว่าใช้เป็นบริการเป็น service เป็นซอฟต์แวร์จาก partner ของ Microsoft เอง
ครับ
นะครับซึ่งอย่างวันนี้ตัวอย่างที่ผมจะนำมาดูเนี่ยเป็นตัว tool ที่มาจาก partner ของ Microsoft ชื่อ Unify Cloud นะครับเขาจะมี
อืม
tool หลาย ๆ ตัวที่ใช้ทำทั้ง assessment กับ Server Application Database หรือ tool ที่เอามาใช้คอยจัดการในภาพการดูแล maintain ตัว environment ที่ขึ้นคลาวด์ไปแล้วได้ด้วย
ครับ
นะครับ
อันนี้ผมเห็นหัวข้อ report เนี่ยเป็น lift and shift report
ครับผม
หมายความว่าไป access ตอนนี้คือหน้าจอนี้เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคือเราทำการ access เรียบร้อยแล้ว เรามีข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากเครื่องจริงๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาเข้าระบบ
ครับ
report แล้วเราก็ได้ report generate ออกมา
ครับผม
report นี้บอกอะไรกับเราบ้างครับ
ครับก็สมมติว่าเราได้ข้อมูลดิบมาแล้วนะครับเรามีเซิร์ฟเวอร์อะไรมากน้อยเท่าไหร่ตรงไหนบ้างนะครับ utilization เป็นยังไงพอเรามาผ่า tool ตัวนี้ครับผม tool ก็จะ analyze สิ่งที่มันเห็นออกมานะครับอย่างแรกที่มันจะบอกได้จากสิ่งเหล่านั้นก็คือว่า ถ้าเราจะทำเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นนะครับขึ้นคลาวด์ในรูปแบบ lift and shift lift and shift ก็คือไอเดียในการที่เราทำเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไปตั้งเป็นเซิร์ฟเวอร์ในที่ที่ใหม่ก็คือคลาวด์เหมือนเราย้ายบ้านน็อกดาวน์ขึ้นไปตั้งที่ใหม่
ก็คือ อ๋อ มีอะไรอยู่ใน virtual machine ก็ยกไปตาม virtual machine มันไม่ทำอะไรข้างในนะฮะเอาจะแค่กรอบข้างนอกแล้วก็ยกไปทั้งก้อนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ เรา จะยังไม่เปลี่ยนประตูเปลี่ยนรั้วยังจะไม่เอาโถส้วมออกยังไม่ขนาดนั้น
lift and shift ครับ
<laughs> นะครับไอเดียคืออย่างนี้ครับว่าพอเราเห็นจากสิ่งที่เรามีอยู่ในระบบinfrastructure ใน on premise ก็คือใน data center ข้างล่างของเรานะครับ เราจะเห็นภาพว่าวันนี้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับ sizing ที่เราควรจะทำบนคลาวด์จริงๆแล้วเนี่ยควรจะยืนพื้นตามไซส์เดิมหรือเปล่า
ครับ
นะครับไซส์ตรงไหนที่สามารถปรับหรือว่า optimize เนี่ยให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานจริงได้นะครับ เช่นบางเครื่องเราจะเคยตั้งไซส์ไว้เล็ก แต่พฤติกรรมเนี่ยเขามี workload ที่สูงตลอดเวลานะครับ มี peak time อยู่ตลอดเวลาเลย ก็อาจจะสามารถที่จะแนะนำให้ใช้ sizing ที่ใหญ่และสามารถรองรับworkload เหล่านั้นได้ หรือว่าถ้าเราเคยใช้ไซส์ที่ใหญ่โตมากเลย
อืม
แต่ความจริงแล้ว workload เรามีนิดเดียวนะครับ ใช้ resource จริงๆเนี่ยกระจึ๋งหนึ่ง1% 2-3%
ครับ
เราก็ไปไหมให้เป็น sizing ที่เหมาะสม จะได้ไม่ต้องจ่าย cost ที่มากเกินไป
อันนี้คือประโยชน์
ใช่ครับ
ของคลาวด์นะฮะเพราะว่ามันสามารถจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามที่เราต้องการได้
ครับผม
อันนี้อีก report หนึ่งอันนี้น่าสนใจมีคำว่า TCO
ครับผม ใช่ครับ
ผมว่ายากมากเพราะว่า หลายครั้งเนี่ยท้ายสุดเนี่ยเวลา compare เรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไอ้ค่า operation เนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกอันนี้คือ TCO ที่จะบอกเราใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
total cost ทั้งหมดเนี่ยของโปรเจกต์เนี่ยมันเราควรจะต้องมองอะไรบ้าง
ใช่ครับเพราะเรามีภาพหรือมีไอเดียที่ชัดเจนแล้วว่าในเชิงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหรือในเชิงเรื่องของเทคนิคเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไร sizing แบบไหนใช้ service อะไรบ้างนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วเราควรจะต้องรู้ภาพอย่างหนึ่งคือเรื่องของ cost analysis นะครับให้รู้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นคลาวด์นะครับเราจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายในระยะ 1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เราเคยใช้จ่ายทำ data center ข้างล่างเราเทียบกับคลาวด์แล้ว ถือว่าคลาวด์ช่วย save ได้จริงตรงไหนไหมแล้วด้วยโมเดลแบบไหน
อืม
นะครับ
ที่เสมอเสมอเลยนะคืออย่างอื่นอะโอเคแต่ที่ผมได้ยินนะครับคือแต่ค่าแรงเนี่ยเออเมืองประเทศไทยเราค่าแรงน่าจะถูกกว่าฝรั่งนะเพราะ report น่าจะฝรั่งเป็นคนทำ
<laughs> ครับ
แล้วผมจะเชื่อได้ไหมหรือว่าผมต้องปรับค่าแรงเองได้ไหมเพราะว่า report ตัวเนี้ย ที่เป็น TCO อะดูเหมือนค่าแรงบางทีอาจจะแพงไป เออ
ครับ
มันสามารถปรับรายละเอียดตัวเลขให้มันตรงได้ไหมผมจะได้ทำ TCO ออกมาจริงๆเวลาไปเสนอฝั่งแผนกบัญชีหรือแผนกการเงินนะครับ
ครับ ครับอย่าง report ตัวนี้คือเราจะสามารถปรับรายละเอียดค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับให้ตรงกับความเป็นจริงที่เราใช้จ่ายปัจจุบันได้นะครับเพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบได้จริงๆว่าเอ๊ะของจริงแล้วเรามีจ่ายแบบนี้แหละเราอาจจะไม่ได้จ่ายตามที่
อืม
tool แนะนำไว้ให้ประมาณนึงแล้วเราก็จะรู้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรา save ได้จริงมากน้อยเท่าไหร่
อ๋ออันนี้ก็เป็นตัวอ้างอิงได้แล้วตัวเลขไหนที่คิดว่าเอ๊ะทุกอย่างเช่นมันรู้สึกเอ้ยมันแพงไปหรือมันถูกไปเราก็ไปปรับเปลี่ยน
ครับผม
อย่างน้อยเราก็จะมีตัวตั้งต้นเพื่อไปคุยกับแผนกบัญชีหรือแผนกไฟแนนซ์หรือหัวหน้าเรา เพื่อไปตอบโจทย์ตอนแรกนะฮะในกล่องแรกที่เป็นเรื่องของ
ครับ
strategy นะครับ
ครับผม ผมขอใช้เวลาสั้นๆนะครับให้เห็นไอเดียเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อกี้คือภาพที่เราบอกว่าเราจะยกเซิร์ฟเวอร์นะครับแค่เปลี่ยนที่จาก on premise ไปอยู่บนคลาวด์นะครับ อีกไอเดียหนึ่งในการทำสิ่งที่อยู่บน on-premise ขึ้น cloud ได้คือการทำเป็นแอปพลิเคชันหรือ database modernization
ครับ
นะครับคือแทนที่เราจะใส่เขาเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไปตั้งอยู่บน cloud แทนเนี่ย เราถอดเขาไปอยู่ในรูปแบบที่ดีกว่านี้ได้หรือไม่
ซึ่งมัน
นะครับ
หมายความว่าถ้าเกิดขึ้นไปเป็น VM การลง patch การดูแลรักษาฝีมือในการดูแลเราก็ต้องใช้ฝีมือแบบเดิม
ใช่ครับ
แต่แบบนี้เนี่ยคือว่าบางงานบางอย่างเราสามารถที่จะเอ้ยไม่เป็นไรปล่อยให้ Microsoft เป็นคนดูแลไป ยกตัวอย่างเช่นการ backup database การลง patch OS การลง patch database ดูว่ามัน compat กันไหมอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกังวลละก็ปล่อยให้ cloud provider อย่าง Microsoft เนี่ยเป็นคนดูแลให้เรา
ถูกต้องครับไอเดียคือทำยังไงให้
โอเคครับ
เราสามารถที่จะโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับธุรกิจของเรา แล้วทำให้การดูแลระบบ infra หรือว่าระบบอะไรต่างๆ บางส่วนเนี่ยมีคนดูแลให้เราแทน
ครับ
เราแค่จัดการเรื่องของข้อมูลจัดการเรื่อง flow การทำงานต่างๆ ให้มันเป็นไปอย่างที่เราดีไซน์
อืม
นะครับซึ่ง assessment นะครับก็สามารถช่วยในมุมเรื่องของการทำแอปพลิเคชันขึ้นไปบนคลาวด์เช่นเรื่องของ Platform as Service นะครับว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนจากการที่ทำแอปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็แค่ย้ายที่เฉยๆเนี่ยทำยังไงให้เขาไปสามารถใช้ประโยชน์จากการทำ Platform as Service เช่นการใช้ตัว App Service ของ Azure เนี่ย
ครับ
นะครับให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ เช่นรองรับเรื่องของการ integrate กับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ หรือทำยังไงให้เขาสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันดีไซน์ที่ เกิดประโยชน์ทั้งต่อ performance ในการใช้แอป แล้วก็มีประโยชน์ในมุมเรื่องของ security ด้วย
นี่โทษนะกราฟมันมีสามแท่งมันบอกอะไรฮะมันมีบอก
นะครับ
App Service บอกVirtual Machine แล้วก็บอก Container
ครับ
อันนี้คือวิธีการว่าหลังจากที่เรามีแอปของเราแล้ว เวลาขึ้นบนคลาวด์เนี่ย Microsoft Azure ขึ้นได้ 3 ท่าใช่ไหมสามท่าแต่ละท่า
ใช่ครับผม
กราฟแท่งที่ตัวเลขมันบอกอะไรครับโทษนะฮะ
ครับ อย่างภาพตรงนี้ครับคือเรากำลังจะเปรียบเทียบครับว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันตัวนี้อาจจะทำขึ้นไปเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ใน VM เหมือนอยู่ที่เขาเคยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับหรือเขาจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของ
ครับ
App Service หรือเอาเขาไปทำเป็นลักษณะของคอนเทนเนอร์นะครับ
ครับ
ยกเป็นก้อนไปนะครับซึ่งแต่ละ option นี้เนี่ยเราก็จะมาดูจาก assessment นะครับว่าเราจะต้องลงแรงนะครับในการทำแต่ละรูปแบบเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนแหละมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับตาม
อืม ครับ
nature ของตัวแอปที่ทำมา รวมถึงเรื่องที่ว่าแต่ละ option ค่าใช้จ่ายจะต่างกันหรือเปล่า
ครับ
นะครับ มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรบ้าง เพื่อให้เขาสามารถอยู่ในเทคโนโลยีที่เหมาะสมได้
อืมผมก็จะว่าผมเคยเห็นคุณแท็กเตอร์เคยโชว์ให้ผมดูทีครั้งหนึ่งคือ มันสามารถบอกเลยว่าไอ้โปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยนะครับบรรทัดไหน ควรจะไปแก้อะไรเพื่อให้ตรงยกตัวอย่างเช่นผมอยาก deploy เป็น container base นะบรรทัดไหนผมควรจะไปแก้เพื่อให้สามารถจะทำงานบน container ได้
ครับผม
นะใน report นี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม สิ่งหนึ่งที่ตัว Report Assessment ตัวนี้จะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ คือการที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องพัฒนาเพิ่มเติมมันคือตรงไหนของแอปพลิเคชัน นะครับผมให้ดูภาพตัวอย่างในตรง report ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคำแนะนำหลายด้านมากเลย ด้าน Application Design นะครับ Security หรือว่าด้าน Storage นะครับ อย่างเมื่อกี้เราคุยเรื่องตัวอย่างที่ว่าถ้าเราจะมองการไปคอนเทนเนอร์ล่ะ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ มีตรงไหนต้องปรับไหมให้เขาไปอยู่ในคอนเทนเนอร์ได้อย่างปกติสุข
ครับ
นะครับผมตัวอย่างนะครับผมด้านนี้คือเกี่ยวกันในเชิงเรื่องของดีไซน์แล้วนะครับ เช่นอย่างเรื่องของ App Setting Section นะครับผมจะสังเกตภาพว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะบอกได้เลยว่าโค้ดที่เป็นเรื่องของฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยที่เราต้องกำลังแก้กันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับสิ่งที่ต้องแก้นะครับไอเดียคือเราจะแก้เพื่อการเก็บ sensitive information ของแอปพลิเคชัน
ครับ
ครับผมซึ่งเราก็จะแนะนำไปนะครับว่าเฮ้ยการทำเรื่องของเก็บข้อมูลที่เป็น sensitive นะครับเช่นพวก credential หรือ token access อะไรต่างๆนะครับเราสามารถใช้ service ที่เป็น Azure Key Vault แทนที่จะมานั่งเขียนระบบ
อืม
store สิ่งเหล่านี้เองอยู่ในแอป แทนที่จะ embedded ในแอป
อ๋อ
ให้อยู่ในที่ที่สามารถเก็บและ secure ได้ตลอดเวลา
ครับอันนี้คือเป็น recommend มันก็จะบอกว่าอันนี้เป็น optional นะ
ใช่ครับ
อันนี้บางอย่างเป็น critical เป็น mandatory ก็จะบอกเราแล้วก็จะบอกจำนวนชั่วโมงด้วยเผื่อในทีมตั้งใจจะไปวางแผนว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าเกิดจะแก้ตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมง นะครับ
ใช่ครับผมดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถประเมินได้นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับบ้างและจะต้องมีการลงแรงมากน้อยเท่าไหร่
ครับ
นะครับผม
จากที่Tractor ให้ใช้เวลากับเรานะครับ จะเห็นว่าในกรณีของฝั่งที่เป็น Adopt ที่มีทั้งสองฝั่งที่เป็นทั้งที่เป็น Migrate นะครับกับครั้งที่เป็น Innovate นะฮะอย่างเมื่อกี้จะเห็นว่าในฝั่งที่เป็น Migrate
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะ Migrate เนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าไอ้ของเก่าเราคืออะไร เราก็มาดูว่าของเก่าเนี่ยเราจะขึ้นเนี่ยขึ้นที่
ใช่ใช่
Azure เนี่ยมันขึ้นท่าไหนบ้าง
ครับ
ที่จะคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ตรงตามจุดประสงค์เราที่สุดนะครับ ซึ่งสังเกตว่าในเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยอย่างที่คุณ Tractor โชว์อยู่เนี่ยก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราทำงานคู่กับทางทีม partner ของ Microsoft หรือว่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะอยากได้เครื่องมืออื่น
ครับผม
เราก็จะมีเครื่องมือนะครับที่เป็น first party ของ Microsoft ด้วยเหมือนกันนะหลายท่านคงได้ประโยชน์นะได้เห็นแนวทางว่าตั้งแต่วาง strategy วาง plan เตรียมความพร้อม แล้วก็ขั้นตอนการ migrate นะฮะหรือว่าขั้นตอนที่บอกว่าเรา develop app ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากนี้นะครับในตอนหน้าเราจะมาคุยกันต่อ หลังจากที่ระบบมันเริ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเราจะจัดการเรื่อง governance กันยังไง เราจะ manage ระบบยังไง ให้ระบบเราเนี่ยสามารถอยู่ได้และอย่างมีความสุขทั้งซอฟต์แวร์ ทั้งผู้ผลิตซอฟต์แวร์และทั้งคนดูแลระบบนะครับแล้วเจอกันในตอนหน้านะครับครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมไปรอด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ